คลิปนี้นะคะใครติดปัญหาการนำเข้าฟอนต์ภาษาไทยนะคะ ดาวน์โหลดมาแล้ว เปิดใช้งานไม่ได้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะคะ ชื่อว่า ZArchiver นี่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะดาวน์โหลดสำหรับ Android นะคะ ก็มาดาวน์โหลดที่ Play Store ค่ะ พิมพ์หานะคะ ZArchiver นะคะ หน้าตาแอปนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอดาวน์โหลดแล้วนะคะ ให้เราออกไปนะคะที่ Google Search นะคะ หรือว่าจะเป็นที่เบราว์เซอร์ Chrome ก็ได้นะคะ พิมพ์ font.com font.com นี่นะคะ เป็นเว็บไซต์นะคะ เราจะดาวน์โหลดนะคะฟอนต์ไทยนะคะจาก เว็บไซต์นี้นะเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปดูก่อนว่า สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ไหมนะคะมีคำว่าดาวน์โหลดนะคะ หน้าตาของฟอนต์นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้เราจดชื่อฟอนต์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราไปเลือกดาวน์โหลดเนี่ยนะคะ ถ้าใครดาวน์โหลดเยอะๆเนี่ยรายชื่อฟอนต์ที่ดาวน์โหลดมามันจะขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เวลาเราดาวน์โหลดนะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ คลิกคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยนะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง นะคะการดาวน์โหลดสมบูรณ์นะคะ ก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราออกมาที่แอปนะคะ ZArchiver นี้นะคะ พอมาอยู่หน้านี้เนี่ยให้คลิกเลือกที่โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ หารายชื่อฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่นะคะมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่นะคะ hioli นะคะ .zip นะคะนามสกุลที่ดาวน์โหลดมาจะเป็น .zip นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง แตกไฟล์นะคะ โดยการที่คลิกเข้ามานะคะ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาคลิกคำว่า extract here อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการแตกไฟล์นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราออก ไปเข้าที่แอปพลิเคชันที่เราจะใส่ข้อความนะคะ อีจะใส่ข้อความนะคะ ส่วนใหญ่ตัดต่อวิดีโอนะคะที่ CapCut นะคะ อีจะนำเข้าวิดีโอเข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวเอา อันนี้เลย นะคะ แล้วก็เรามา test ดูนะคะ การ ที่เราจะเปิดฟอนต์ใหม่นะคะ ขึ้นมาจะทำยังไงนะคะ ให้เรามาที่ตัว T ข้อความก่อนค่ะ แล้วก็มาที่ A บวก A ตัวใหญ่นะคะ บวกเพิ่มข้อความ พิมพ์ข้อความนะคะ ภาษาไทย เธอเห็น เสร็จแล้วนะคะมา ตรงนี้ค่ะ ให้เรามาที่ บวกนะคะ ถ้าเป็นฟอนต์ที่เรานำเข้าแล้วนะคะ เราจะมาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนำเข้าฟอนต์นะคะ ก็จะมีรายชื่อฟอนต์ที่เรานำเข้ามาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นฟอนต์ใหม่นะคะ ให้เรามาบวกนะคะ ให้เรามาคลิกที่เครื่องหมายบวกนี่ค่ะ และมาที่อัปโหลดไฟล์ที่เราเลื่อนหาแถบตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนไปทางซ้ายนะคะ หาแอปนะคะ ZArchiver นี่ค่ะ คลิกเข้ามานะคะ เลื่อนหา เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูที่ดาวน์โหลดถูกไหม เราจะต้องกลับมาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปหาฟอนต์ที่แตกไฟล์มาแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี่นะคะ ฟอนต์ที่ยังไม่แตกไฟล์นะคะ จะเป็นนามสกุล ZIP นะคะ ฟอนต์ที่แตกไฟล์แล้วนะคะ ชื่อว่า TTF ฟอนต์นี้จะสามารถนำเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะใช้ได้เท่านั้นต้องนามสกุล TTF นะคะ นี่นะคะให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้นะคะมาแล้วนะคะ High Oli นี่นะคะ High Oli เข้ามาแล้ว เราลองคลิกดูนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่มีอยู่ในแอป CapCut นะคะ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นนะคะ ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ ที่มีความน่ารักนะคะ เพิ่มขึ้นเนาะนี่นะคะ ได้แล้วนะคะโอเคไหมคะ แบบนี้เข้าใจง่ายนะ อีทคิดว่าน่าจะทำตามกันได้ทุกคนนะคะลองดูนะคะถ้าเราต้องการอันอื่นนะคะ เดี๋ยวอีทให้ดูตัวอย่างฟอนต์เนาะฟอนต์เฟอร์รี่เผื่อใครจะชอบเหมือนอีทนะคะ คลิกมาที่ฟอนต์นี้นะคะ ฟอนต์เฟอร์รี่หน้าตาฟอนต์ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นฟอนต์UID Salmon นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นมาจานะคะเวอร์ชัน1.00 นะคะ ก็จะเป็นฟอนต์นี้นะคะอีทจะใช้บ่อยนะคะ หรือว่าเป็นมะลินะคะมะลิหนานะคะ FC Rainbow นะคะ ตัวนี้ใหญ่เบ้อเลยนะคะอีว่าฟอนต์เนี้ยน่ารักละ High Oli Furry ก็น่ารักนะคะ แล้วก็มาจากอันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเหมือนกันก็สามารถที่จะเลือกดาวน์โหลดนะคะที่ชื่อนี้นะคะได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำได้แล้วก็ได้รับประโยชน์นะคะ จากคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดหัวใจนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับอีทนะคะ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยค่ะ